ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเย็บแผล ซึ่งก็จะมีวิธีการที่หลากหลายมากเลย ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเทคนิคแรกนะคะก็จะเป็น Simple Interrupt เราจะจับ needle ด้วยมือขวาและจับ forceps ด้วยมือซ้ายนะคะ แล้วก็จับเข็มเนี่ยเราจะจับตรงบริเวณที่ห่างออกมาจากตัว eyelet เล็กน้อย ตัก flap จากด้าน buccal ก่อนนะคะ แล้วก็ ดึงออกมา ให้เหลือปลายไหมสักเล็กน้อยประมาณสักสองเซนก็ได้นะคะ จะได้ไม่หลุดออกมาจากเนื้อเยื่อ จากนั้นเราก็ทำการตัก flap อีกฝั่งหนึ่ง โดยการใช้ forceps จับ flap ให้อยู่นิ่งไว้ แล้วก็ตักเข็มออกมา ทุกๆ ครั้งเวลาที่เราหมุนเข็มออกมาจะต้องมีการโค้งเข็ม เพื่อที่ให้มันออกตามความโค้งไม่ทำให้เนื้อเยื่อขาดนะคะ จากนั้นก็ทำการหมุนไหม โดยมีระยะห่างตรงบริเวณที่เราเหลือไว้ตรงนี้ประมาณสักสิบเซนติเมตรเพื่อให้เราหมุนผูกได้ง่าย เราหมุนตามเข็มสองรอบ แล้วก็ไปจับที่ชายไหมทางด้านแรกแล้วก็ลูดนะคะ จะเห็นว่าจะมีทางด้านมือขวากับด้านมือซ้าย มือขวาเนี่ยจะจับไหมที่เราเป็นชาย มือซ้ายเนี่ยจะจับส่วนที่ต่อยาวไป เราก็ทำการดึงมือซ้ายขึ้น นะคะ แล้วก็ลูดมือขวาลง จะทำให้ไหมเนี่ยหมุนตามลงไป ยังบริเวณที่เราทำการเย็บ จะสังเกตเห็นว่าไหมที่อยู่ที่อยู่ที่มือด้านขวาก็จะสั้น เราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองไหมเยอะนะคะ จากนั้นรอบที่สองเราก็ทำการหมุนทวนเข็ม แล้วก็จับที่ชายไหมอีกด้านหนึ่ง ลูด แล้วก็ทบที่สามนะคะ ก็จะเป็นการหมุนตามเข็มหรือว่าทวนเข็มก็ได้หนึ่งรอบแล้วเราก็ลูดนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จการเย็บแผล เมื่อเราทำการเย็บเสร็จแล้วเราก็จะจับไหมสองเส้นมาคู่กัน เพื่อให้ผู้ช่วยตัดไหมได้ง่ายค่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเย็บ horizontal mattress ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการตักที่บริเวณด้าน buccal ก่อนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราจะต้องโค้งเข็มขึ้นมาแล้วก็หมุนออกนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเย็บ flap ทางด้าน palatal ค่ะ ตักออกมา แล้วก็จะเป็นการตักกลับนะคะ จะตักกลับจากด้าน palatal ในระยะห่างอย่างน้อยประมาณห้ามิลลิเมตรนะคะ จากไหมทางด้าน mesial พอเราตักด้าน palatal กลับมาปุ๊บ เราก็จะมาตักทางด้าน buccal ต่อ หมุนมือออกมา แล้วก็จับที่ปลายเข็มนะคะ เราก็จะเห็นว่าจะได้เป็นลักษณะของไหมที่อยู่ขนานกับรอย incision line ทำการผูกน็อตเหมือนเดิมเลยค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จ horizontal mattress suture ค่ะ อันต่อไปก็จะเป็น vertical mattress suture ตัวไหมสุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นลักษณะที่ตั้งฉากกับ incision line นะคะ โดยการตักครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ที่ความลึกมากที่สุดก่อนเข้ามาในแผล จากนั้นก็จะตักทางด้าน palatal ในระดับความลึกที่เท่ากันกับที่เราตักทางด้าน buccal ค่ะ เมื่อตักเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะทำการตักกลับโดยกลับจากทางด้าน palatal เข้าไป ในระดับความลึกของเนื้อเยื่อที่ตื้นขึ้นมากว่าการตักครั้งแรกนะคะ เมื่อเข้าทางด้าน palatal เสร็จ หมุนออกมา ก็จะไปตักทางด้าน buccal จะสังเกตเห็นว่าไหมที่ได้จากการเย็บ vertical mattress suture ก็จะมีความตั้งฉากกับตัว incision line จะตรงข้ามกับที่เราทำใน horizontal mattress suture ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ในทางทันตกรรมเนี่ยเราไม่ค่อยนิยมใช้การเย็บ vertical mattress เท่าไหร่ เพราะว่าเนื้อเยื่อเราเนี่ยถ้าเป็นการทำผ่าตัดเล็กทั่วๆไปมันก็จะมีความหนาเท่าๆกัน ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีที่ใช้เท่าไหร่ในทางทันตกรรมค่ะการเย็บแผล Figure of Eight Suture เนี่ยเป็นวิธีการเย็บแผลที่เราใช้บ่อยอีกวิธีการหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้การเย็บแผลถอนฟันหลังจากที่ถอนนะคะ โดยการตักไหมเป็นเลขแปดเริ่มต้นที่ทางด้าน buccal ก่อนนะคะ ตักเข้ามาในแผล แล้วก็หมุนตัวเข็มออกมา จากนั้นก็ไปตักทางด้าน palatal จะเห็นว่าจะตักด้านเดียวกันก่อนนะคะ ก็คือเราตักเริ่มจาก mesial เนาะ ก็จะเป็น mesiobuccal แล้วก็ไปตัก mesiopalatal หมุนออกมาปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะไปตักเหมือนเดิมเลย แต่จะเป็นทางด้าน distal นะคะ ก็คือจะเริ่มตักที่ distobuccal ก่อน หมุนออกมาในแผล แล้วก็จะไปตัดที่บริเวณ distopalatal ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการผูกปมไหมเอาไว้นะคะ โดยจะนิยมเอาปมไหมไว้ทางด้าน buccal มากกว่า ก็คือตรงตำแหน่งที่เราตักตำแหน่งแรก เพราะว่ามันจะได้ไม่รำคาญคนไข้นะคะ เราก็จะเห็นว่าการเย็บแผลแบบ Figure of Eight เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยลักษณะของไหมที่ผูกกันเนี่ยก็จะเป็นไขว้กันเป็นรูปกากบาทเหมือนเป็นเลขแปดก็เลยเรียกว่า Figure of Eight Suture ค่ะ การเย็บแผล Simple Continuous เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเย็บแผลที่เรานิยมใช้ในกรณีที่แผลมีลักษณะเป็นยาวๆนะคะ เราก็จะเริ่มจากการตักแผลทางด้าน buccal ก่อน แล้วก็มาตักทางด้าน palatal หรือว่าด้าน lingual นะคะ แล้วเราก็ทำการผูกปมไหมเหมือนกับวิธีที่เราเย็บใน Simple Interrupted Suture ในครั้งแรกเราจะให้ผู้ช่วยทันตแพทย์เนี่ยตัดปลายไหมด้านสั้นแค่ด้านเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ด้านยาวเนี่ยเย็บต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าไหมลักษณะการเย็บแบบนี้ก็คือเป็น continuous suture เนาะ เราก็จะเย็บต่อไปเรื่อยๆ โดยการตักทางด้าน buccal นะคะ ถัดออกมาจากตำแหน่งที่เราตักตอนแรกก็คือสักประมาณห้ามิลลิเมตร ตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะเย็บแบบถี่จนเกินไป เพราะว่าถ้าเราเย็บถี่จนเกินไปเนี่ยบางทีมันจะกดเหงือกแล้วก็ทำให้เหงือกเนี่ย ถูก cut blood supply ไปนะคะ ห่างอย่างน้อยห้ามิลลิเมตร แล้วก็พอเราตัก buccal เสร็จเราก็มาตักทางด้าน palatal แล้วก็ตักต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ตามความยาวของแผลเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าเราควรจะตักในระยะที่ไม่เกินความโค้งของสันหลิด อย่างเช่นถ้าเป็นด้านหน้าเราเย็บไปแล้วมันเกินความโค้งของสันหลิดแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะ stop การเย็บก่อน ก็คืออาจจะผูกหนึ่งครั้งก่อนแล้วเราค่อย continuous ต่อไปก็ได้นะคะ เราเย็บต่อกันไปเรื่อยๆในระยะความห่างที่เท่ากันนะคะ จนมาถึงตอนสุดท้ายที่เรากำลังจะจบไหม ก็คือเราก็แค่ไม่ต้องดึงตัวไหมจนสุดนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าด้านสั้นเนี่ยก็จะเป็นไหมคู่กันเนาะส่วนด้านยาวเนี่ยก็จะเป็นไหมเส้นยาวปกติที่เราจะทำการผูก เหลือระยะประมาณสิบเซนติเมตรอย่างที่บอกไปแล้ว แล้วก็พันไหม แล้วก็มาจับอีกด้านหนึ่งก็จับตรงกลางระหว่างสองเส้นนะคะ แล้วก็ทำการรูดเลย ปึ๊บ พอรูดแล้วก็จะได้ไหมตอนจบประมาณนี้ แล้วก็ทำการหมุนทวนเข็มไปจับตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการรูด เวลารูดเนี่ยถ้าเราอ้าปลาย needle holder ออกนิดนึง มันก็จะรูดได้ง่ายขึ้นไม่ฝืด แล้วก็ครั้งที่สามนะคะ จากนั้นก็ให้ผู้ช่วยทันตแพทย์เนี่ยทำการตัดไหม ก็จะสังเกตเห็นว่าไหมมันจะเป็นชายสามเส้น อันนี้ก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับ continuous suture อันต่อไปก็จะเป็น continuous locking นะคะ ตอนที่เราเริ่มเนี่ยก็จะเริ่มเหมือนการเย็บตัว continuous suture เลย ที่เป็น simple ทำการตัดไหมด้านสั้นไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการเย็บต่อไป ซึ่งมันจะเป็นการเย็บต่อเนื่องเหมือนกับเทคนิค continuous simple เลย แต่ว่าจะมีการล็อกไหมในแต่ละปม ซึ่งการเย็บแบบนี้ข้อดีก็คือจะทำให้มีวิธีการ ทำให้ทิชชูเนี่ยมันถูกเย็บแน่นกว่านะคะ จะเห็นว่ามีการคล้องไหมหนึ่งรอบอย่างนี้ พอเราดึงไหมตึง ก็จะเห็นว่ามันเข้าไปสอด ที่บริเวณ ตัวไหมเส้นหลักอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นชัดขึ้นเมื่อเราเย็บต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะทำการเย็บตัว run continuous แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการล็อกไหมในแต่ละ stitch นะคะ จนมาถึง stitch สุดท้ายก็จะเหลือ ตัว ชายสองด้านเหมือนเดิม ก็คือด้านที่เป็นวงก็คือเป็นไหมคู่ก็คือด้านสั้น แล้วก็ด้านที่อยู่ที่มือซ้ายของเราเนี่ยก็คือด้านที่เป็นไหมยาวนะคะ ก่อนที่เราจะทำการผูกปมไหมเนี่ยเราก็เช็คความแน่นก่อนนะคะ ว่าทุก stitch มันแน่นดี แล้วก็เราก็ค่อยทำการผูกนะคะ พันตามเข็มนาฬิกาสองรอบแล้วก็ไปจับตรงกลางเลย แล้วก็รูด ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ตามเข็มนาฬิกาสองรอบ ทวนเข็มนาฬิกาสองรอบ แล้วก็รอบที่สามเนี่ยจะเป็นตามจะเป็นทวนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ผู้ช่วยตัดไหมนะคะ ก็จะเป็นการตัดไหมก็จะได้สุดท้ายเนี่ยเป็นชายสามเส้นเหมือนเทคนิคที่แล้วเลยค่ะ